สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ กับการพูดคุยเจาะลึกประเด็นร้อนๆทางการเมืองกฎหมาย ที่ยังคงคุกรุ่นอยู่เลยนะครับ แล้วก็เกี่ยวพันซับซ้อนกับ 2 บุคคลสำคัญจากตระกูลชินวัตรคือคุณทักษิณแล้วก็คุณแพทองธารชินวัตรครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาลองไล่เรียงข้อมูลกันนะคะ จากบทความคดีความและการเมือง เพื่อให้เห็นภาพรวมแล้วก็ผลกระทบที่มันต่อเนื่องกันอยู่ค่ะ หลักๆก็จะมี 2 เรื่องใหญ่ ๆ เลย 1. คือกรณีชั้น 14 ของคุณทักษิณที่ยังมีแรงกระเพื่อมอยู่เรื่อยๆนะคะ
ครับผม
แล้วก็ 2 คือความท้าทายต่างๆนานา ทั้งการเมืองทั้งกฎหมายที่คุณแพทองธารกำลังเผชิญอยู่ หลังจากที่พ้นตำแหน่งนายกไปค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลยดีไหมครับ เรื่องชั้น 14 ของคุณทักษิณ คือเรื่องนี้มันเริ่มจากที่ท่านต้องโทษจำคุก เข้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพไปเมื่อ 9 กันยาปีก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่แป๊บเดียวเองก็ถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจชั้น 14 แล้วก็อยู่นานมากจนคนก็เริ่มสงสัย เริ่มวิจารณ์กันเยอะว่า เอ๊ะ นี่ป่วยทิพย์หรือเปล่า เป็นการเลี่ยงโทษในคุกจริงไหม อะไรแบบนี้ครับ
ใช่ค่ะ ประเด็นป่วยทิพย์นี่กลายเป็นข้อกังขาใหญ่เลย แล้วที่สำคัญคือเรื่องมันไม่ได้หยุดอยู่แค่ที่คุณทักษิณคนเดียวนะสิคะ มันขยายผลไปถึงกลุ่มข้าราชการ ที่อาจจะแบบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องด้วย
อืม ครับ
ก็เลยมีการยื่นเรื่องไปที่ปปชนะคะ คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วนู่นเลย ให้สอบสวนเอาผิดข้าราชการตั้ง 12 คนนะคะ
โห 12 คนนี้ไม่น้อยเลยนะครับ มีใครบ้างครับเนี่ย พอจะระบุได้ไหมครับ
ตามข้อมูลในบทความนะคะ เขาแบ่งเป็น 4 กลุ่มหลักๆ เลยค่ะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่จากกรมราชทัณฑ์เอง
ครับ
เจ้าหน้าที่จากทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์แล้วก็เจ้าหน้าที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ สุดท้ายก็คือบุคลากรทางการแพทย์กับเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลตำรวจนะคะ ซึ่งปปชเขาก็ตั้งคณะกรรมการไต่สวนไปแล้วนะคะ เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานี้เอง
แล้วความคืบหน้าตอนนี้เป็นไงบ้างครับของปปช พอจะรู้ไหมครับว่าจะนานไหม
ทางปปชเองก็ยังไม่ได้ให้คำตอบชัดๆ เรื่องกรอบเวลานะคะ คือท่านรองเลขาปปชก็บอกว่า ต้องรอคัดคำสั่งศาลฉบับเต็มในคดีที่เกี่ยวข้องกันก่อน ซึ่งอาจจะใช้เวลาหลายวันเหมือนกัน เพื่อจะดูรายละเอียดว่าศาลท่านระบุถึงการกระทำของใครบ้าง
อ๋อ ครับครับ
แล้วก็ยังต้องไปตรวจพยานหลักฐานเพิ่มอีกเยอะเลยค่ะ พยาน 31 ปากที่ศาลเคยไต่สวนไปแล้ว ก็ต้องดูว่าปปชได้ข้อมูลครบหรือยัง คือถ้าดูจากแนวทางทำงานปกติของปปชในคดีใหญ่ ๆ ซับซ้อนแบบนี้ ก็น่าจะใช้เวลาพอสมควรแหละค่ะ
การที่มันยังดูไม่แน่นอนว่าจะจบเมื่อไหร่เนี่ย มันก็เลยมีแรงกดดันจากข้างนอกเข้ามาด้วยใช่ไหมครับ เหมือนจะมีกลุ่มเคลื่อนไหวไปที่ปปชด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ ล่าสุดเลยกลุ่มคพท หรือเครือข่ายประชาชนปฏิรูปประเทศไทย
ครับ
แล้วก็กลุ่มกองทัพธรรมกับสปปส ศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันเนี่ยเขาก็รวมตัวกันไปยื่นหนังสือถึงปปชเลยค่ะ กดดันให้เร่งสรุปสำนวนคดี 12 คนนี้เร็วๆหน่อย เพราะเขามองว่ามันเป็นการเอื้อประโยชน์ให้คุณทักษิณแบบชัดเจนมาก
อืม ไม่ใช่แค่เร่งคดีเดิมด้วย เหมือนจะขอให้ขยายผลไปถึงระดับรัฐมนตรีเลย
ใช่ค่ะ ประเด็นนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน คือทางกลุ่มผู้ร้องเขาก็เรียกร้องให้ปกชช่วยพิจารณาไต่สวน เอาผิดเพิ่มเติมไปถึงคุณทวีรมวยุติธรรมด้วยเลย ในฐานะผู้บังคับบัญชาสูงสุดของกรมราชทัณฑ์นะคะ
อ๋อครับ
โดยแกนนำคปทเขาให้เหตุผลว่า คุณทวีอาจจะเข้าข่ายผิดม.157 ได้
มาตรา 157 นี่คือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ฐานเป็นเจ้าพนักงานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ หรือปฏิบัติหน้าที่โดยมีชอบ กฎหมายที่เอาผิดเจ้าหน้าที่รัฐที่ไม่ทำสิ่งที่ควรทำหรือทำไปโดยทุจริตนั่นแหละค่ะ เขามองว่าคุณทวีเนี่ยได้รับหนังสือร้องเรียนให้ตรวจเรื่องอาการป่วยของคุณทักษิณตั้งหลายครั้ง แต่กลับ เพิกเฉยไป แล้วก็ยังยืนยันตามข้อมูลของกรมราชทัณฑ์ว่าป่วยวิกฤตจริง ๆ
โอ้โห นี่ดูจะลามไปถึงระดับนโยบายเลยนะครับเนี่ย และนอกจากข้าราชการรัฐมนตรีตัวคุณทักษิณเองล่ะครับ อาจจะโดนอะไรเพิ่มจากเรื่องนี้ไหม
ก็มีการพูดถึงประเด็นนั้นเหมือนกันค่ะ คือมีข้อเสนอจากฝั่งผู้ร้องเรียนว่า เอ๊ะ ควรจะพิจารณาดำเนินคดีคุณทักษิณด้วยในฐานะเป็นตัวการหรือผู้สนับสนุน ให้เจ้าพนักงานเขาประทำผิด หรือละเว้นหน้าที่เพื่อให้ตัวเองได้ประโยชน์ไม่ต้องติดคุกตามคำพิพากษา
ครับ
ซึ่งถ้าเกิดมีการตั้งข้อหานี้ขึ้นมาจริง ๆ แล้วศาลตัดสินว่าผิดเนี่ย ก็อาจจะหมายความว่าคุณทักษิณอาจจะต้องโทษจำคุกเพิ่มไปอีก นอกเหนือจากคดีเดิมๆที่มีอยู่แล้วค่ะ
ฟังดูแล้วกรณีชั้น 14 นี้ยังกินวงกว้างจริง ๆ ครับ แล้วก็มีอีกหน่วยงานที่เหมือนจะโดนไปด้วยคือสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน โดยเฉพาะท่านประธานคุณทรงศักดิ์สายเชื้อ ที่มีข่าวว่าโดนล่าชื่อถอดถอนอยู่
เรื่องนี้มันเกี่ยวกันโดยตรงเลยค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณทรงศักดิ์ในฐานะประธานผู้ตรวจการเนี่ย ท่านเคยนำคณะเข้าไปตรวจสอบเรื่องการรักษาตัวของคุณทักษิณที่รพตำรวจ แล้วก็มีคำวินิจฉัยออกมา
ครับผมจำได้ครับ
ว่าคุณทักษิณป่วยจริง ตามที่หมอวินิจฉัยแล้วการดำเนินการของราชทัณฑ์กับรพตำรวจก็ทำตามระเบียบกฎหมายดีแล้ว ก็เลยมีมติให้ยุติเรื่องร้องเรียนไปค่ะ
แต่พอยต์มันอยู่ที่ว่า หลังจากนั้นไม่นาน แพทยสภาดันมีมติลงโทษหมอ3คนที่เกี่ยวกับใบรับรองแพทย์คราวนั้น ซึ่งมันดูจะขัดกับคำวินิจฉัยของผู้ตรวจการนะครับ
ถูกต้องค่ะ อันนี้คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลย คุณวิรังรองทัพพรังสี ประธานเครือข่ายมหาวิทยาลัยเพื่อการปฏิรูปประเทศ ซึ่งเป็นหนึ่งในคนที่เคยร้องเรียนไปแล้วนะคะ
ครับ
ก็เลยยื่นเรื่องโต้แย้งคำวินิจฉัยของผู้ตรวจการอีกรอบ โดยอ้างมติของแพทยสภานี่แหละเป็นหลักฐานใหม่ บอกว่าขอให้ทบทวนคำวินิจฉัยเดิมหน่อย แต่ว่าทางคุณทรงศักดิ์ท่านก็ปฏิเสธคำร้องไป โดยให้เหตุผลทำนองว่า ผู้ร้องไม่ใช่ผู้เสียหายโดยตรงตามกฎหมาย เลยไม่มีสิทธิ์ยื่นขอให้ทบทวนได้ค่ะ
อ๋อ การปฏิเสธที่จะทบทวนนี่เอง ที่เลยนำไปสู่การล่ารายชื่อถอดถอน
ใช่ค่ะ คุณวิรังรองแล้วก็กลุ่มเคลื่อนไหวเขาก็มองว่า การที่คุณทรงศักดิ์มีคำวินิจฉัยที่มันดูขัดกับข้อเท็จจริงที่เพิ่งปรากฏทีหลังจากมติแพทยสภา แล้วยังปฏิเสธไม่ยอมทบทวนอีกเนี่ย อาจจะเข้าข่ายฝ่าฝืน หรือไม่ทำตามมาตรฐานจริยธรรมร้ายแรงได้ ก็เลยเริ่มรวบรวมรายชื่อประชาชนเพื่อจะยื่นถอดถอนคุณทรงศักดิ์ออกจากตำแหน่งอะค่ะ
ครับผม
ซึ่งอันนี้ก็ต้องจับตาดูกันต่อไปนะคะ ว่ามันจะกระทบสถานะของคุณทรงศักดิ์แล้วก็ความน่าเชื่อถือขององค์กรผู้ตรวจการแผ่นดินในระยะยาวแค่ไหน
เอาล่ะครับ ประเด็นคุณทักษิณนี่ก็ซับซ้อนแล้วก็ยังดูไม่จบง่ายๆจริง ๆ ทีนี้เราลองเปลี่ยนมุมมาดูทางฝั่งคุณแพทองธารชินวัตรบ้างดีกว่าครับ ซึ่งก็เจอสถานการณ์ที่ท้าทายไม่แพ้กันเลย โดยเฉพาะหลังจากที่ต้องพ้นตำแหน่งนายกไปตามคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ
ค่ะ อันนั้นเป็นจุดเปลี่ยนใหญ่ทางการเมืองเลยนะคะคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่มติ 6-3 ชี้ว่าคุณแพทองธารฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมร้ายแรง จากกรณีคลิปเสียงที่อ้างว่าเป็นเสียงคุณแพทองธารคุยกับสมเด็จฮุนเซน
ครับ
คำวินิจฉัยนี้ไม่ใช่แค่ทำให้คุณแพทองธารพ้นตำแหน่งนายกนะคะ แต่ครม.ทั้งคณะก็ต้องสิ้นสุดลงไปด้วยเลย
ตอนนั้นนี่การเมืองผันผวนมากเลยนะครับ จากที่หลายคนเดาๆกันว่า ถ้าคุณแพทองธารไม่รอดจริง ๆ ขั้วเดิมอาจจะดันคุณชัยเกษมนิติสิริขึ้นมาแทน แต่กลายเป็นว่าไม่ใช่แบบนั้น
ใช่ค่ะ เกิดการพลิกขั้วแบบที่ หลายคนก็คาดไม่ถึงเหมือนกัน การตัดสินใจของพรรคกล้าธรรม แล้วก็สสบางส่วนของรวมไทยสร้างชาติที่เปลี่ยนไปสนับสนุนอีกฝั่ง
ครับ
บวกกับพรรคประชาชนที่เขาเทคะแนนให้ทำให้ภูมิใจไทยเขารวบรวมเสียงข้างมากได้สำเร็จ สุดท้ายก็เลยส่งผลให้คุณอนุทินชาญวีรกูลได้ขึ้นเป็นนายกแทน ก็ถือเป็นการเปลี่ยนฉากการเมืองครั้งสำคัญเลยค่ะ
ถึงแม้จะไม่ได้เป็นนายกแล้ว แต่ดูเหมือนมรสุมทางกฎหมายของคุณแพทองธารก็ยังไม่จบนะครับ ยังมีคดีหรือข้อกล่าวหาอื่น ๆ ตามมาอีกเยอะเลย
ถูกต้องค่ะ แม้จะพ้นตำแหน่งบริหารไปแล้ว ก็ยังต้องเจอเรื่องคดีความอีกหลายระลอกเลยค่ะ เรื่องแรกที่ยังไม่จบนี่ก็คือประเด็นคลิปเสียงเจ้าปัญหานั่นแหละค่ะ
อ้าว เรื่องเดิมเหรอครับ
ใช่ค่ะ ถึงศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยเรื่องคุณสมบัตินายกไปแล้ว แต่เรื่องนี้มันยังอยู่ในปปช.ด้วย จากคำร้องของกลุ่มสวสีน้ำเงินที่เขายื่นไว้ก่อนหน้านี้ ในประเด็นเดียวกันเลยค่ะ คือกล่าวหาว่าฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมร้ายแรงค่ะ
อ้าว หมายความว่าถึงจะพ้นตำแหน่งนายกไปแล้ว ก็ยังอาจจะโดนปปชชี้มูลในเรื่องเดิมได้อีก แล้วถ้าปปชชี้มูลผลจะเป็นยังไงครับทีนี้
ก็มีความเป็นไปได้สูงเลยค่ะ เพราะว่าปปช.เขากำลังรอคำวินิจฉัยฉบับเต็มของศาลรัฐธรรมนูญมาประกอบสำนวนอยู่ ซึ่งคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีผลผูกพันทุกองค์กรนะคะ
ครับ
ดังนั้นแนวโน้มที่ปปชจะชี้มูลไปในทางเดียวกันจึงสูงมาก ถ้าปปชชี้มูลผิดจริง ขั้นต่อไปคือส่งเรื่องให้อัยการสูงสุด ฟ้องต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ซึ่งในชั้นศาลฎีกานี่แหละค่ะ ที่อาจจะมีบทลงโทษที่หนักกว่าเดิม คืออาจมีโทษอาญา แล้วที่สำคัญคืออาจจะโดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิตได้เลยค่ะ
โอ้โห โทษตัดสินตลอดชีวิตเนี่ยแรงมากนะครับ อนาคตทางการเมืองนี่คือดับไปเลยนะนั่น นอกจากนี้ยังมีเรื่องที่คุณสมชายแสวงการอดีตสว ไปยื่นสอบเพิ่มด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คุณสมชายไปยื่นเรื่องให้กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง หรือบชก สอบสวนคุณแพทองธารเพิ่ม ข้อหาม157 เหมือนกัน คือปฏิบัติหรือละเว้นหน้าที่โดยมิชอบ จากเรื่องคลิปเสียง
ครับ
แล้วก็มีข้อหาเกี่ยวกับความมั่นคงด้วย แต่ล่าสุดทางบชกเขาก็ส่งเรื่องต่อไปให้ปปชพิจารณาแล้วค่ะ เพราะเห็นว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ปปชโดยตรง แล้วคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญก็ครอบคลุมประเด็นพวกนี้อยู่แล้ว
เท่ากับว่าเรื่องคลิปเสียงเรื่องเดียวเนี่ยแตกเป็นหลายคดีที่ยังต้องลุ้นกันต่อ แล้วมีประเด็นอื่นอีกไหมครับ ที่เกี่ยวกับช่วงที่คุณแพทองธารเป็นนายก
มีอีกเรื่องใหญ่เลยค่ะ คือข้อกล่าวหาที่ว่าครม.สมัยคุณแพทองธารเป็นนายกเนี่ยอาจจะทำอะไรที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 144 ในกระบวนการพิจารณางบประมาณปี 68
ม.144 งบประมาณ
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงงบที่อาจจะไปเกี่ยวกับโครงการเงินดิจิทัล10,000 บาท สมัยรัฐบาลคุณเศรษฐา ซึ่งมาตรา 144 นี้หลักๆ ก็คือ ห้ามสส สว หรือกรรมาธิการไปแปรหยัดงบประมาณในลักษณะที่แบบว่าเพิ่มภาระให้ตัวเอง หรือให้คนอื่น หรือได้ประโยชน์โดยมิชอบนะคะ
ประเด็นนี้ดูซับซ้อนแล้วก็อาจจะกระทบวงกว้างมากนะครับ ถ้าเกิดผิดขึ้นมาจริง
ใช่เลยค่ะ ถ้ามีการตรวจสอบแล้วพบว่ามีการฝ่าฝืนม.144 จริง ผลกระทบอาจจะไม่ได้อยู่แค่ครม.ชุดคุณแพทองธารนะคะ อาจจะลามไปถึงครม.ชุดคุณเศรษฐาด้วย
ๆ โอ้ ครับ
แล้วก็อาจจะไปถึงคณะกรรมาธิการงบปี 68 แล้วก็สส สว ทุกคนที่โหวตผ่านร่างงบฉบับนั้นด้วยเลย อันนี้ถือเป็นเรื่องที่ต้องจับตาใกล้ชิดเลยค่ะ เพราะมันเกี่ยวกับกระบวนการนิติบัญญัติ แล้วก็เสถียรภาพรัฐบาลเลย
นอกจากเรื่องที่เกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่โดยตรงแล้ว ยังมีประเด็นเรื่องธุรกรรมส่วนตัว ทรัพย์สินครอบครัวคุณแพทองธาร ที่ถูกหยิบมาตรวจสอบด้วย เรื่องตั๋ว PN นี้คืออะไรครับ
ค่ะ เรื่องตั๋ว PN หรือตั๋วสัญญาใช้เงินนะคะ Promissory Notes มูลค่าตั้ง 4,400 กว่าล้านบาท ที่ใช้ซื้อขายหุ้นกันในครอบครัวคุณแพทองธาร เรื่องนี้ถูกหยิบมาอภิปรายในสภาโดยคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรจากพรรคประชาชนนะคะ เขาตั้งข้อสังเกตว่าธุรกรรมนี้อาจจะเข้าข่ายนิติกรรมอำพราง
นิติกรรมอำพราง พอจะอธิบายง่าย ๆ ได้ไหมครับ มันคืออะไร
อธิบายง่าย ๆ ก็คือเหมือนทำสัญญาอย่างหนึ่งบังหน้าไว้ แต่จริง ๆ มีเจตนาซ่อนเร้นอีกอย่างหนึ่งอะค่ะ ในกรณีนี้คุณวิโรจน์เขาสงสัยว่าการใช้ตั๋ว PN ซื้อขายหุ้นเนี่ยอาจจะเป็นวิธีที่ทำขึ้นมาเพื่อจะเลี่ยงภาษีจากการซื้อขายหุ้น ซึ่งเขาประเมินว่าอาจจะสูงถึง 218 ล้านบาทเลยนะคะ
โห เยอะเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งตอนนี้ทั้งกรมสรรพากรแล้วก็ปปช ต่างก็กำลังตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้อยู่ค่ะ
ยังมีเรื่องที่ดินอีก 2 เคสที่ถูกพูดถึงด้วย คือรีสอร์ทเทมส์วัลลีย์เขาใหญ่ กับสนามกอล์ฟอัลไพน์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ กรณีเทมส์วัลลี่เขาใหญ่ อันนั้นเป็นรีสอร์ทในเครือธุรกิจครอบครัว ก็มีการร้องเรียนกล่าวหาว่าโฉนดที่ดินบางส่วน อาจจะไปอยู่ในเขตนิคมสร้างตนเองลำตะคองที่โคราช ซึ่งตามกฎหมายถือเป็นพื้นที่ต้นน้ำห้ามออกเอกสารสิทธิ์ อันนี้หน่วยงานเขาก็กำลังตรวจสอบแนวเขตข้อเท็จจริงกันอยู่ค่ะ
ครับ
ส่วนสนามกอล์ฟอัลไพน์อันนี้เป็นเรื่องเก่ายืดเยื้อมานานแล้ว เกี่ยวกับที่ดินที่เดิมเป็นที่ธรณีสงฆ์ของวัดธรรมิการาม แต่ต่อมามีการออกโฉนดซื้อขายเปลี่ยนมือกันไป จนมาเป็นสนามกอล์ฟ ซึ่งตอนหลังกรมที่ดินสั่งเพิกถอนโฉนดไปแล้ว แต่ทางบริษัทอัลไพน์เขาก็ไปฟ้องศาลปกครอง ขอให้คุ้มครองชั่วคราว แล้วก็ขอให้เพิกถอนคำสั่งกรมที่ดิน คดีก็ยังอยู่ในศาลค่ะ ยังไม่จบ
โอ้ฟังดูแล้วคุณแพทองธารนี่เจอมรสุมหลายด้านจริง ๆ นะครับ ทั้งคดีที่มาจากตอนเป็นนายกรัฐ คดีเรื่องส่วนตัวเรื่องครอบครัว และสถานการณ์พวกนี้มันกระทบตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยของคุณแพทองธารด้วยไหมครับ การที่ศาลรัฐธรรมนูญชี้ว่าผิดจริยธรรมร้ายแรงเนี่ย ต้องพ้นหัวหน้าพรรคไปด้วยไหม
นั่นก็เป็นอีกคำถามสำคัญเลยค่ะ ที่คนสงสัยกันทันทีหลังคำวินิจฉัยศาลออกมา แต่ว่าทางคุณชูศักดิ์ศิรินิลซึ่งก็เป็นมือกฎหมายของพรรคเพื่อไทยนะคะ ท่านก็ออกมาให้ความเห็นว่าตามข้อบังคับพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่ได้มีเขียนไว้ตรงไหนว่า ถ้าสมาชิกหรือหัวหน้าพรรคถูกศาลวินิจฉัยว่าผิดจริยธรรมแล้วต้องพ้นตำแหน่ง
อ๋อ ไม่มีระบุไว้
ค่ะ ดังนั้นคุณแพทองธารก็ยังเป็นหัวหน้าพรรคต่อไปได้ไม่ต้องเลือกตั้งกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ตอนนี้
ก็มีเสียงวิจารณ์เหมือนกันนะครับว่า เอ๊ะ ตีความแบบนี้มันดูแบบ เอาใจนายไปหรือเปล่า เพราะเหมือนก่อนหน้านี้คุณชูศักดิ์ก็เคยให้ความเห็นว่าคลิปเสียงไม่น่าผิดกฎหมายหรือจริยธรรมร้ายแรง
ค่ะ ประเด็นเรื่องการตีความข้อบังคับพรรคก็เป็นที่ถกเถียงกันอยู่ค่ะ ฝ่ายหนึ่งก็มองว่าตีความตามตัวอักษร แต่อีกฝ่ายก็ตั้งคำถามเรื่องเจตนารมณ์ความเหมาะสมทางการเมือง จริยธรรมอะไรแบบนี้
ครับ
แต่ว่าไม่ว่าคุณแพทองธารจะยังเป็นหัวหน้าพรรคต่อหรือไม่ก็ตามนะคะ สิ่งที่น่าจับตามากๆตอนนี้ คือทิศทางของพรรคเพื่อไทยในการเตรียมตัวเลือกตั้งครั้งหน้านะคะ มีกระแสข่าววิเคราะห์กันออกมาเรื่อยๆว่าพรรคอาจจะต้องมองหาแม่ทัพคนใหม่ ที่จะมานำทัพสู้ศึกเลือกตั้งครั้งหน้า เพื่อแบบว่าฟื้นความเชื่อมั่นสร้างภาพลักษณ์ใหม่
แล้วมีชื่อใครที่แบบโดดเด่นหรือถูกพูดถึงเป็นพิเศษไหมครับสำหรับตำแหน่งแม่ทัพคนใหม่เนี่ย
ชื่อที่ถูกจับตาแล้วก็พูดถึงกันเยอะสุดตอนนี้ก็คือ คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากทมคนปัจจุบันนี่แหละค่ะ
อ๋อท่านผู้ว่าชัชชาติ
ใช่ค่ะ มีข่าวลือออกมาเรื่อยๆ ว่ามีการทาบทามจากผู้ใหญ่ในพรรค แต่ก็ยังไม่มีอะไรชัดเจนเลยค่ะว่า คุณชัชชาติสนใจไหมหรือจะตัดสินใจยังไง เพราะการจะขยับจากผู้ว่ากทมมาลงสนามการเมืองระดับชาติเนี่ย มันก็เป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่ที่มีเดิมพันสูงมากนะคะ
น่าติดตามจริง ๆ ครับว่าสุดท้ายเพื่อไทยจะปรับทัพยังไง ใครจะขึ้นมานำในการเลือกตั้งครั้งหน้า เอาละครับ เราก็ได้เจาะลึกประเด็นต่างๆ ที่เกี่ยวพันกับทั้งคุณทักษิณ คุณแพทองธารจากข้อมูลในบทความมาพอสมควรแล้วนะครับ จะเห็นว่าสถานการณ์ของทั้งสองท่านนี่ยังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนจริง ๆ ทั้งกฎหมายทั้งการเมือง
ใช่ค่ะ สรุปก็คือ ผลกระทบจากชั้น 14 ก็ยังคุกรุ่นอยู่ อาจจะลามไปถึงข้าราชการระดับสูง แล้วก็อาจจะย้อนกลับมาที่คุณทักษิณเองด้วย ส่วนคุณแพทองธารถึงจะหลุดจากเก้าอี้นายกไปแล้ว ก็ยังต้องเจอคดีข้อกล่าวหาอีกหลายระลอกเลย ทั้งที่มาจากตอนดำรงตำแหน่ง ทั้งเรื่องส่วนตัวซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าจะจบยังไงเหมือนกันค่ะ
แล้วทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับภาพรวมการเมืองไทยบ้างครับ
นั่นคือคำถามสำคัญที่บทความนี้ทิ้งท้ายไว้ให้คิดต่อเลยค่ะ ว่านอกเหนือจากผลทางคดีที่จะเกิดกับคุณทักษิณคุณแพทองธารแล้วเนี่ย เหตุการณ์เหล่านี้มันสะท้อนอะไรเกี่ยวกับโครงสร้างอำนาจการเมืองไทยบ้าง มันอาจจะบอกถึงความสามารถในการปรับตัว ความยืดหยุ่นของตระกูลการเมืองที่อยู่มานานหรือเปล่า
ครับ หรือมันสะท้อนถึงกลไกการตรวจสอบถ่วงดุล ความรับผิดชอบของคนใหญ่คนโตในสังคมไทย ว่ามันทำงานได้ดีแค่ไหน แล้วที่สำคัญที่สุดคือ เรื่องราวทั้งหมดนี้มันอาจจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงอะไรที่สำคัญในภาพการเมือง ก่อนที่การเลือกตั้งทั่วไปครั้งหน้าจะมาถึงได้บ้างไหม นี่เป็นคำถามที่น่าจะอยู่ในใจของคนที่ตามการเมืองไทยทุกคนตอนนี้เลยครับ
เป็นประเด็นทิ้งท้ายที่ชวนให้ติดตาม แล้วก็ขบคิดกันต่อไปจริง ๆ ค่ะสำหรับวันนี้การพูดคุยเจาะลึกของเราก็คงต้องจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ
ขอบคุณครับ